And Government นะครับ ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเรามาทำในเรื่องของ online learning แล้วเราก็เอา AI เข้ามาใช้นะครับ เราใช้ระบบที่เป็นลักษณะSmart Learning ก็คือเรามีระบบวิดีโอ Interactive Real Time Video Conference นะครับ ก็คือครูผู้สอนเนี่ยอาจจะอยู่ในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายทอดสดมาอย่างนักเรียนนะครับ แล้วของเราก็จะมีอุปกรณ์นะครับให้เรียกเขาเรียกว่า Smart Board ในการที่จะโต้ตอบกันนะครับ ตรงนี้ซึ่งก็เปรียบเสมือนว่านักเรียนเนี่ยที่อยู่ทางไกลเปรียบเสมือนได้ก็จะเห็นว่าทางด้านห้องเรียนหลักเนี่ยทำอะไรนะครับ แล้วก็ทำการโต้ตอบ แล้วก็มีทำในเรื่องของ online exam ทำด้วยกันได้นะครับ ซึ่งจริงก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอยู่แล้ว พอมีโควิด -19 เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ One Network Support Global Real Time ก็คือหัวเว่ยของเราเนี่ยก็ provide ในเรื่องของ ตัว Network นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว ระบบ Video Conference นะครับ แล้วก็มีco กับทาง Third Party นะครับทำในเรื่องของ on ตัว Learning Platform นะครับ บนสมาร์ทโฟน บนแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Cloud นะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยของหัวเวย์เองเราก็มีโปรเจกต์ที่เราทำกับทางภาครัฐนะครับทำเป็นวิดีโอ cloud platform ที่เอามาช่วยในเรื่องของโควิด -19 อย่างเช่นที่ โรงพยาบาลศิริราช มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กับทางกระทรวงยุท DE แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ ก็ของเราก็มีการบริจาคให้กับกระทรวงสาธารณสุขในการทำ video conference กับแพทย์ภาคสนามนะครับในสถาบันบำรุงราษฎร์นราธินะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ solution ที่เรียกว่า Huawei High Cloud Campus นะครับ ก็คือในการสร้าง network นะครับ ก็คือตั้งแต่อุปกรณ์ Wi-Fi อุปกรณ์ network ตัว Access Switch Main Switch Core Switch นะครับ แล้วก็ส่งไปยัง network ต่างๆนะครับตรงนี้ นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ อธิบายถึง การใช้โซลูชันหัวเว่ยในเรื่องของ ภาครัฐนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะทำในเรื่องของการไปกู้เงินซื้อบ้านนะครับ มันก็ต้องผ่าน process หลาย ๆ อย่าง ผ่านหลายบริษัทหลายหลายหน่วยงานนะครับเราลองดูวิดีโอกันนะครับตรงนี้ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นสมมติว่าเรามีไอเดียว่าเราจะต้อง ซื้อบ้านเราก็ต้องไปกู้เงินมาก่อนนะครับ step แรกทำยังไงหนึ่งเลยก็ต้องไปขอ ไป register ขอข้อมูลทะเบียนราษฎร์บัตรประชาชน ไปแบงค์เพื่อให้แบงค์เนี่ยเช็คในเรื่องของเครดิต ว่าเรามีศักยภาพในการชำระเงินไหม proof income ไปหา บัญชีเงินเดือนดูประวัติการชำระหนี้ต่างๆนะครับ proof ในเรื่องของสถาการแต่งงานพันธะต่างๆนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือที่จีนนะครับ Purchase a new house apartment ต่อมานะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นแบบใหม่เนี่ย ก็คือเขาจะใช้เป็นแอปพลิเคชันละนะครับ คุณไปที่ที่เดียวนะครับ
Please face the screen.
ไปปุ๊บเนี่ย
Please blink.
ถ่ายรูปปุ๊บ
Please move your chin up. Please open your mouth.
เป็นวิธีการนะครับ ให้เขาบอกให้ blink ก็กระพริบตา ยกใบหน้านะครับ เปิดปากเพื่อ verify ข้อมูลนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้ 8 step ที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับ จะอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวทั้งหมดนะครับ ซึ่งข้อดีของข้อมูลเนี่ยมันทำเรื่องของ Big Data Centralized Database นะครับ มันดึงข้อมูลมาที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ข้อมูลไม่ซ้ำซ้อนนะครับ เราสามารถที่จะ sync ข้อมูลในระหว่างหน่วยงานได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ข้อมูลของ Certificate เช่นการแต่งงานบัตรประชาชนใบขับขี่ต่างๆ ข้อมูลของบริษัทด้วยคุณทำงานอยู่ที่บริษัทไหนอะไรยังไง เรื่องเครดิต database คุณมีหนี้ยังไงหนี้เยอะแค่ไหนนะครับ หรือข้อมูลอื่นๆนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะดึงข้อมูลมาครับว่าคุณเป็นใครนู่นนี่นั่นออกมา แล้วก็ Certificate ทุกอย่างเนี่ยจะดึงออกมาหมดเลยนะครับ ก็มี reference ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะง่ายละแต่คนที่จะให้กู้ว่าคุณมีศักยภาพในการกู้แค่ไหนนะครับ กด next ปุ๊บ จบนะครับ ซึ่งข้อดีคือเนี่ยฮะ process มันลดลงจาก 6 ขั้นตอนเหลือ 0 ขั้นตอนนะเพราะว่าทำผ่านแอปพลิเคชันอย่างเดียวลงเป็น automate ทั้งหมดนะครับ ลดเวลาการทำงานลงจาก 5 วันใช้เวลาทั้งหมดกู้บ้านเสร็จเหลือ 1 วันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆให้เห็นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องทำเรื่องของ Self Service Terminal ก็สมมติว่าเราต้องการที่จะติดต่อกับราชการเราอาจจะมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ส่งข้อมูลสแกนปุ๊บข้อมูลจากเครื่องนี้ครับมันก็จะ sync กับตัว Database ทั้งหมดที่ของหน่วยงานภาครัฐเราก็จะรู้แล้วก็สามารถที่จะทำจบในเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับตรงนี้